สวัสดีครับ วิ Just Up Bangkok เข้ามาดูด้วย ตายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ Hi ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน Hi Good afternoon everyone สวัสดีครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ทุกคนหาข้าวมากินด้วยนะ เพราะว่า แต่ก็คงไม่นานมากหรอก แต่ว่ากินข้าวไปด้วยดูไปด้วยอาจจะได้อรรถรสกว่า นะครับ Hi y'all โอเคครับผมวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาแอบเปิด photobook ให้ดู เล่นๆ ลองดูซะหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนะ ยังไงนะ และที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือโซฟาใหม่ของบริษัท Just Up นะครับผม ต้องขอบคุณพี่เคที่ซื้อที่วางเท้าให้ด้วย <laughs> โอเค วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด photobook ดูกันนะครับผม เพราะฉะนั้น รอแป๊บนึงแล้วกัน เผื่อเผื่อเผื่อใครกำลังเข้ามาดู ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวขึ้นตอนเช้าก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเค เอาเลยไหมพี่จัด เอาเลยไหม และสิ่งที่ผมจะเอามาให้ดูก็คือเป็นเขาเรียกว่า mock up ของ Photobook What's Up นะครับผม คือ พูดไว้ก่อนแล้วกันว่าเอ้ยเอ้ย เห็นแล้ว พูดไว้ก่อนแล้วกันว่า มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็เป็น เป็น draft แรกที่ที่ที่ได้มาดูนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า สุดมากเกินกว่าที่คาดไว้มากๆ คือ คือ อุ๊ย ให้ดูเลยแล้วกัน นี่ นี่นะครับ นี่คือ photobook นะฮะ ที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็น mock up ที่ทางโรงพิมพ์ทำแล้วส่งมาให้นะครับผมให้มาดูก่อนว่าแก้ไขอะไรยังไงบ้างตรงไหนหรือเปล่า แต่ว่าก็ค่อนข้างค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้นะฮะใหญ่กว่า เอ สี่ ปกติ เรามี เอ สี่ ปกติป่ะ อ่านี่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  อันนี้คือ เอ สี่ ปกติ อันนี้คือ photobook นะครับ มันจะใหญ่กว่า รอบด้านนะครับผม ซึ่งออกมาประมาณนี้ อันนี้คือ เอ สี่ อันนี้คือ photobook อ่ะ ใหญ่กว่านิดหนึ่ง ซึ่ง อ่ะ ให้ดูด้านในก็จะใหญ่กว่า เอ สี่ นี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้นะครับผมคืออันนี้เป็นเป็นแจ็คเก็ตเนาะแจ็คเก็ตจะสีส้มตามคอนเซ็ปต์ที่วางไว้ ส่วนด้านในนั้นเฮ้ยตื่นเต้น ด้านในนะครับผม <coughs> อันนี้ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวตอนทำจริงๆจะเรียบร้อยกว่านี้นะครับ ก็จะมีคำนิดหน่อย ซึ่งเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวค่อย ให้ดูตอนที่ได้รับเล่มไปแล้วกัน แต่อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่แค่ปกอย่างเดียว มันมีปกที่อยู่ด้านในของปกอีกด้วย และนี่นะครับผมคือ ปกใน นะ อันนี้คือแจ็คเก็ตด้านหลังก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นบอกว่า this photo book couldn't be more up than this ก็คือไม่สามารถอัพได้มากกว่านี้แล้วนะครับผมนี่ แล้วก็มี what's up คือตื่นเต้น อันนี้คือปกด้านในนี่ให้ดูเลย <laughs> ครับนี่คือปกด้านในนะครับ นี่ ด้านหลังก็เป็น what's up อย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบ อัดแข็งมาทั้งหมด ตรงนี้ก็ทำออกมาได้เรียบร้อยมากๆ ขนาด mock up อันนี้ นี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเซ็นเอง ที่โรงพิมพ์นะครับผม ซึ่งเซ็นตรงไหนเดี๋ยวขอคิดก่อน ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเซ็นตรงไหนดีนะครับ นี่ นะฮะ เรา spoil ได้แค่ไหนพี่จัด
ได้เยอะ
นะ มีหน้า อันนี้หน้าแรกๆเป็นสารบัญเอ้ย เขียนคำก่อนนะครับ แล้วก็ข้างหลัง เดี๋ยวมันจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อย อันนี้อาจจะไม่ใช่ของของจริงที่ทุกคนจะได้รับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหลัง นี่ นี่ บอกเลยว่า ใหญ่ใหญ่กว่าที่คิดมากเลย อันนี้คือมือนี่ ครับ ก่อนจะไปดูข้างในนั้น เราก็จะมี Photocard ทั้งหมดหกแบบ
แต่คุณจะได้ไปแค่สี่
แต่ทุกคนจะได้ไปแค่สี่แบบนะครับผม
ใครไม่อยากพลาดทั้งหกแบบต้องซื้อ
อันนี้ เออถ้าถ้าอยากได้หกแบบแล้วต้องซื้อซื้อนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้คือด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะไปตัดเป็นขอบมน เพิ่ม แล้วก็อัดให้เรียบร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างด้านหลังนะครับเหมือนเหมือนเหมือนบอร์ดเกมเหมือนกันนะ เหมือนการ์ดบอร์ดเกมเลยนี่ นะฮะ
ไม่ดูทีละใบ
เราไปดูทีละใบ อันไหนก่อน ให้ทุกคนเลือกซ้ายหรือขวา left or right first ซ้ายหรือขวา อยากไปฝั่งไหนก่อน ตึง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 เปิดการ์ด นี่ โอเค ซ้าย left it is อันนี้คือใบแรกนะครับผม นี่ เขินเหมือนกันนะ ดูรูปตัวเอง นี่นะฮะใบที่หนึ่ง เอาไปเล่น เอาไปทำเป็น เอาไปทำเป็นบอร์ดเกมอันที่สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ไปได้สองด้านนะด้านตรงกับด้านข้าง อ่ะโอเค photocard นะฮะหกแบบนะครับผม แล้วก็ยังมี
พลาดแล้วพลาดเลย
ใช่พลาดแล้วพลาดเลย ถึงวันที่สี่เท่านั้นนะครับผม ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่ โอเค English ซะหน่อย โอเค all of this you can get by fourth December and it's only one in a lifetime thing kind of thing, so you guys need to hurry. แล้วก็มีโปสเตอร์นะครับผม โอ้ ซึ่งจะเป็นรูปนี้หรือเปล่า
เป็นรูปนี้แหละ
ไม่แน่
เป็นรูป
ไม่รู้ ลองดู
เป็นรูปนี้แหละสั่งผลิตไปแล้ว
นะครับอันนี้เป็นโปสเตอร์นะฮะเอาละเอาละเอาละเขิน เอาจริงๆนะ อยากให้ดูใน photobook มากเลย เราจะเปิดให้ดูแบบ นี่ เราก็จะเริ่มด้วย What's up now นะครับ นี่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 
เอาแค่นิดนิดหน่อยหน่อย
อ่ะเอาหน้าเอาหน้าที่เท่าไหร่ของ What's Up Now ให้ให้บอกให้บอกเลขหน้าได้นะครับเอ่อ
หนึ่งร้อยหกสิบหน้า
มีหนึ่งร้อยหกสิบหน้าอยากดูหน้าไหนบ้าง พิมพ์มาบอกได้นะครับผมก็ uh, you guys if you guys wanna take a look inside, sneak peek, you guys random a number from uh, zero to one hundred sixty and I will try to get the most out of it. หน้าเก้าหน้าเก้าหน้าเก้านับก่อน สอง
มันมีเลขอยู่ป่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่มี
โอเค
โอ้ยหน้าเก้าได้คุมเลยหน้าเก้าไปสองหน้าเลย เฮ้ย มีหน้าอะไรอีก อุ้ย ยี่สิบ
อุ้ยพี่อาร์ตตอนเปิดเห็นหมดเลย
ฮะจริงเหรอโอเค
เออ
no ยี่สิบ เฮ้ย เอ้ยเห็นดิลืม เอ้ยโอเคเห็นหมดแล้วแป๊บนึงอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยยี่สิบแปด
เอาหมอนปิดทับ
ฮึบ นี่ ก็ ไหน อ่ะอันนี้ยังมีโพสต์อิทอยู่ติดว่าแก้ layout นิดนึง หน้าสามสิบหกเราค่อยๆไปนะเราค่อยๆไป
อืมก็เป็น
คือสิ่งที่ได้ไว้นอกจากรูปแล้วอ่ะมันยังมีเรื่องราวที่ผมเขียนขึ้นมาเอง อาจจะงงๆนิดนึงเวลาผมเขียนเพราะว่าก็เป็นคน พูดวนไปวนมามันใช้ได้เลยแต่ว่าก็พยายามให้ดีที่สุดในการเขียนออกมา
ผม
เอาไว้ไหน
ไปถึงตัก
อ่า ฮึบ หน้าไรหน้าไร กลางเล่ม กลางเล่ม เฮ้ยอันนี้หน้ากลางเหรอ หน้านี้เหรออ่า เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะขนาดเปิดเองตื่นเต้นเลยอ่ะ ห้าสิบเก้านะห้าสิบเก้า เก้าย้อนไปหน่อย อุ้ย มี คิว อาร์ code ด้วยเราไม่ให้ดูแล้ว หน้าสุดท้ายเหรอหน้าสุดท้ายนี่หน้าสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยน layout นิดหน่อยครับประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
ก็ อีกสองหน้าไหมอีกสองหน้าอีกสองหน้า ร้อยหก ร้อยหก
ประมาณประมาณนะ ใช่ไหม
ฮะ
หรือนับเอา
ประมาณประมาณนับอยู่ โอเค โอเคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพี่จ๊าจะบีบคอแล้วไม่ได้ละ อ่ะ รูป iconic <laughs> รูปที่ยังไม่ได้หายไปไหนรูปที่เคยเห็นกันมาก่อนก็ยังอยู่ในนี้ แต่ว่าอาจจะมีมากกว่านั้นซึ่งต้องรอติดตามนะครับ โอเคที่เหลือไปลุ้นเองได้เลยครับผม
มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้
มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะตามนี้นะอาจจะมีเปลี่ยนแปลง โอเคพอ <laughs> เขินเหมือนกันนะนั่งดูรูปตัวเองเนี่ย อ่า
ขายจนถึงวันที่สี่
โอเคทุกคน
ถ้า วันนี้
นะฮะ What's Up Photobook นะครับผมก็ขายอยู่จนถึงวันที่สี่ธันวาคมนะครับก็ ถ้ายังไม่มีก็ไปกดได้นะครับผมที่ Thai Ticket Major นะฮะแล้วก็วันที่สี่เมื่อซื้อแล้วก็จะได้โค้ดไลฟ์มาดูไลฟ์กันเพราะว่า น่าจะน่าจะเต็มที่สนุกมากๆสนุกมากจริงๆชัวร์ ยังไม่รู้เลยพูดไปก่อนแล้วนะแต่สนุกสนุกรับประกันว่าจะสนุกแน่นอนแล้วก็พยายามดีไซน์ออกมาให้มัน interactive ที่สุดก็ทุกคนจะได้เป็นส่วนหนึ่ง ไปกับไลฟ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับผม ก็ ในนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าได้ photobook หนึ่งเล่มโปสเตอร์นะฮะก็ photocard นะครับผม สามอย่างนี้ ซื้อได้ที่ไทเก็ตเมเจอร์แล้วก็สามารถแล้วก็จะมีโค้ดไลฟ์ตึ้งมีโค้ดไลฟ์นะฮะให้ไปดูได้นะครับผมในวันที่สี่นะครับก็คิดถึงอยากเจอทุกคนอยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งในไลฟ์ของวันที่สี่ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนได้มีความสุขเนาะแล้วเราก็ทุกคนเหมือนเหมือนเหมือนทุกคนให้ความสุขเราแล้วเราก็อยากให้ความสุขทุกคนด้วยเช่นกันก็จะพยายามถ่ายทอดออกมาให้ได้ดีที่สุดผ่านในไลฟ์นะครับ
การก็มาดู
ชัชนันซีซี ชัชนันคิดว่าผลงานการถ่ายภาพตัวเองเป็นยังไงบ้างในเล่มนี้ พอเปิดมั่วๆมาหนึ่งหน้า ครับนี่คือ Photobook What's Up นะครับเอามาให้ดูก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนอีกยังอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ แต่ก็ไม่เยอะละก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละในนี้นะครับผม ซึ่งหน้าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีชื่อทีมงานคนติดอยู่ด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
ฮะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อ
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อก็ได้
อ่ะก็ อืม อุ้ยอยากให้อุ้ยเอาเห็นอยากให้เห็นแล้วอ่ะอยากให้อยากให้ของแบบ final จริงๆเสร็จแล้วแต่ว่าก็ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วครับผม ก็เตรียมตัวได้ เร็วๆนี้นะครับ
และคืนนี้
และคืนนี้นะฮะก็ คืนนี้ก็จะมี เอ็ม วี นะครับปล่อยเป็นครั้งแรกไม่รู้ว่าร้องออกไปเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ อยากให้เป็น เอ็ม วี แทนคำขอบคุณเนาะแล้วก็ อยากให้มันเป็นความสุขแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ What's Up Photobook นะฮะ ซื้อได้อยู่ถึงวันที่สี่ที่ Thai Ticket Major นะครับ อ่ะนี่คือของจริงของจริงเลยคือเกินที่คาดไว้มากๆมากๆมากๆมันมันหลุดจากคำว่า photobook ไปเยอะเลยอ่ะแบบ มันไม่ใช่แค่ photobook แล้วแล้วมันก็ตอบโจทย์ที่เรา อยากจะทำให้ทุกคนด้วยเหมือนแบบว่าอยากให้ สิ่งที่อยู่ในเล่มนี้อะที่ทุกคนได้รับไปอะมันแบบ มันได้มันได้ทำให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ได้ได้นำมันไปใช้เป็นประโยชน์ใน ชีวิตด้วย ไม่มีรูปซ้ำ สักหน้าไม่มีชุดซ้ำเลยนะครับ น้อยมากซ้ำก็หน้าสองหน้าแน่นอนแต่ว่าที่เหลือไม่มีซ้ำเลย อุ้ย ตื่นเต้นมากเลยอันเนี้ยสวยมาก ครับ ก็อย่าลืมนะครับไปกดได้นะครับที่ Thai Ticket Major นะฮะ ส่วน photocard นั้น มันจะให้มาสี่อัน สี่อันจากหกแบบ ก็ แลกกันก็ได้หรือว่าจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ นี่ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับก็ฝาก WhatsApp ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับก็ตั้งใจมากๆจริงๆไม่ใช่แค่ผมนะทุกคนในทีมงานของเรา ตั้งใจทำสิ่งนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ เชื่อว่าเชื่อว่าเป็นผลงานที่ที่ทุกคนภูมิใจมากๆเมื่อได้เห็นเล่มเล่มนี้แล้ว แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับไปเมื่อได้รับมันแล้วอ่ะ จะรู้สึก ถึงสิ่งที่ ผมแล้วก็ทุกๆคนทีมงานทุกคนรู้สึกกับ photobook เล่มนี้นะครับ What's Up นะครับ โอเค และคืนนี้นะครับ ก็รอตอนหนึ่งทุ่มนะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าเป็นยังไงยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเนาะ
อืมทุ่มหนึ่ง
อะไรนะ
วันนี้ทุ่มหนึ่ง
วันนี้ทุ่มหนึ่งไง บอกละ
ขอบคุณทุกคนมากๆที่ตั้งใจทำ
ขอบคุณนะ
เอ็ม วี นี้
ก็ พูดจริงว่าว่าว่า เอ็ม วี นี้แบบ อยากทำไว้ให้ให้ทุกคนได้ได้ ได้เป็นกำลังใจของทุกคนถ้าใครเหนื่อยหรือใครเป็นอะไรหรือต้องเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ก็อยากให้ มันเป็นกำลังใจเป็นแรง แรงพลังงานบวกที่ สามารถทำให้ทุกคนได้ ได้ลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยครับทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ แล้วเดี๋ยว ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับก็ สุดท้ายแล้วฝากด้วยนะครับกับ Photobook What's Up นะครับไทย Ticket Major นะฮะไปกดได้เลยนะครับถึงวันที่สี่เท่านั้นเหลืออีกเพียงห้าวันนะครับก็จะสิ้นสุดการขายแล้วนะครับยังไง ฝากด้วยเราไปเจอกันในไลฟ์วันที่สี่นะครับ